ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆนะคะจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ พบกับช่อง Mommy Tee News นะคะ ที่มาเล่าข่าวใหม่ๆ อัปเดตให้กับทุกท่านฟังก่อนใครเลยนะคะ ช่วงนี้แน่นอนทุกคนหลายๆคนนะคะ ก็คงจะได้เยียวยาเราชนะนะคะ ซึ่งก็มีบางกลุ่มที่ไม่ได้เท่านั้นนะคะ ซึ่ง Mommy Tee News นะคะก็ได้ไปเห็นข่าวนะคะที่ตำรวจนะคะท่านได้เตือนกลโกงโครงการเราชนะนะคะ จึงนำมาฝากกับทุกคนนะคะว่าให้หยุดดูสักนิด หยุดดูคลิปนี้สักนิดก่อนที่จะใช้เงินเราชนะ เพื่อเราจะได้รู้ทันกลโกงของมิจฉาชีพว่าเขาจะมาหลอกลวงอะไรเราได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ ทันทีที่กระทรวงการคลังนะคะได้โอนเงินโครงการเราชนะงวดแรก 2,000 บาท ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ให้กับกลุ่มผู้ที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกัน รวมถึงกลุ่มทั่วไปที่เปิดลงทะเบียน ก็เกิดประเด็นที่สื่อสังคมออนไลน์นำเสนอเรื่องกลโกงเราชนะ รับซื้อขายสิทธิ์รับแลกเงินแล้วนะคะ สอดคล้องกับข้อมูลที่มีทีมข่าวได้รับจากการพูดคุยกับแม่ค้ารายหนึ่ง ย่านสี่แยกพระราม 9 ว่า มีร้านค้าหลายร้านที่รับแลกเงินสด โดยจะหักเงินเราชนะจากผู้นำมาแลก10%ซึ่งมีร้านค้าที่ทำแบบนี้จำนวนมาก แม้จะรู้ว่าอาจผิดเงื่อนไขโครงการก็ตามนะคะ ล่าสุดค่ะเพจ Facebook นะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะคะ รองโฆษกตำรวจนะคะ ท่านก็ได้ระบุว่าเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 รัฐบาลจึงมีโครงการเพื่อเยียวยาช่วยเหลือการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนนะคะ ซึ่งโครงการเราชนะก็เป็นอีกโครงการหนึ่งค่ะที่จะช่วยเหลือผู้มีสิทธิ์ตามโครงการโดยจะได้รับเงินไม่เกิน 3,500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 2 เดือนนะคะ รวมเป็นเงินมูลค่า 7,000 บาท โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันมีกลุ่มมิจฉาชีพนะคะ อาศัยช่องว่างของโครงการเข้ามาหาผลประโยชน์ในทางที่ผิดกฎหมาย และเงื่อนไขของโครงการโดยรูปแบบของเหล่ามิจฉาชีพนะคะ จะมีการแอบอ้างประกาศซื้อขายสิทธิ์ หรือรับแลกเปลี่ยนเงินที่ได้รับในแอปพลิเคชันเป็นเงินสด ซึ่งเงื่อนไขของโครงการระบุไว้ชัดเจนว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์ของผู้อื่นได้ และเงินที่ได้รับจากโครงการไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะคะ นอกจากนี้ยังอาจมีมิจฉาชีพบางคนนะคะทำเว็บปลอมค่ะ โดยใช้ชื่อเว็บปลอมที่คล้ายกับเว็บไซต์ของรัฐบาลให้ประชาชนไปลงทะเบียนรับสิทธิ์เพื่อไม่ให้ผิดสังเกตและเมื่อประชาชนมาลงทะเบียนในเว็บไซต์ปลอม ก็จะนำข้อมูลส่วนต่างๆของเหยื่อไปใช้จนเหยื่อหรือผู้อื่นได้รับความเสียหายนะคะ โดยรองโฆษกตำรวจนะคะได้ฝากเตือนไปยังผู้ที่มีพฤติกรรมดังกล่าวนะคะว่าอาจเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกง ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะและหากเกิดการกระทำผิดผ่านระบบคอมพิวเตอร์ ก็อาจจะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ หรือกฎหมายอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะพลตำรวจเอกสุวัฒน์นะคะท่านก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหาและพิษภัยบนโลกออนไลน์ จึงมอบหมายนโยบายไปยังพลตำรวจโทกรชัยนะคะให้ป้องกันปราบปรามและจับกุมผู้กระทำความผิดบนโลกออนไลน์ รวมถึงการสร้างรับความรับรู้ถึงพิษภัยต่างๆบนโลกออนไลน์ และแนะนำแนวทางการป้องกันให้ประชาชนด้วยนะคะ จึงขอเรียนประชาสัมพันธ์ถึงแนวทางการหลีกเลี่ยงป้องกันถูกหลอกลวงในทุกรูปแบบนะคะว่าควรศึกษาเงื่อนไขของโครงการให้ชัดเจนก่อนลงทะเบียน อย่าหลงเชื่อคนที่มาแอบอ้างหรือรับเปลี่ยนอะไรก็ตามที่ขัดกับเงื่อนไขนะคะ ควรเข้ามาหน้าเว็บไซต์จากการพิมพ์ URL เท่านั้น ไม่เข้าจากคลิกลิงก์จากแหล่งที่ไม่เชื่อถือ หรือสแกน QR Code เพราะอาจถูกส่งไปยังเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมาหลอกลวงได้นะคะทั้งนี้นะคะก็อย่าหลงเชื่อคำโฆษณาผ่านช่องทางต่างๆ ที่ไม่มีการใช้จ่ายซื้อสินค้าหรือรับบริการอย่างเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นท่านอาจตกเป็นเหยื่อที่สนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดโดยไม่รู้ตัวได้นะคะ นี่ก็คือตำรวจท่านได้เตือนมานะคะสำหรับกลโกงของมิจฉาชีพต่างๆ ที่จะใช้เราชนะยังไงนะคะ ขอยืนยันอย่างนึงเราควรใช้ตามสิ่งที่รัฐบาลเขากำหนดมาเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นเราก็อาจจะเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพได้ค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ